มีแต่คนรีวิวไม่มีคนสอนประกอบเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนประกอบนะครับขาตั้ง iPad นะครับที่ดีที่สุดในปี 2025 นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบเลยนะครับ ว่าไอตัวที่หนีบ iPad เนี่ยไว้สำหรับนอนดูหรือว่าเอาไปสำหรับไปดูคอร์ดเวลาเล่นดนตรีเนี่ยมันประกอบยังไงนะครับ ก็คือมันจะมีเหล็กเนี่ยให้มา 3 แท่งนะครับ ก็จะมีเหล็กแท่งหนึ่งเนี่ยก็คือจะมีเกลียวแบบนี้มาให้นะครับ ให้เราหมุนเข้าไปเลยครับแล้วก็หมุนแกนเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ หมุนเลย พอหมุนเสร็จแล้วนะครับ ให้เอาแท่นนี้มาครับ มาหมุนแกนที่เราต่อกันเมื่อกี้เข้าหากัน หมุนให้แน่นนะครับ มันจะได้แน่นๆปึ๊บอ่ะพอแน่นแล้วมันก็จะเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือถือแล้วมันจะอยู่เลย คือว่าตัวนี้น้ำหนักมันดีเลยทีเดียวเวลาวางปุ๊บเนี่ยมันก็จะรองรับน้ำหนักของแท็บเล็ตได้นะครับ นี่แบบนี้นะ คือผมต่อแค่2ท่อนพอเพราะว่าผมเอาไว้ใช้สำหรับเล่นดนตรีนะ เวลาดูคอร์ดอะไรเงี้ยครับ ยืนเล่นก็จะสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแกนนะครับสำหรับไว้ติดแท็บเล็ตนะฮะตัวนี้ก็เวลาประกอบครับหมุนออกมานะครับ แล้วก็ใส่แกนเข้าไปในเดือยก่อนนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็หมุนกลับเข้าไปอีกทีนะครับ มันก็จะแน่นแบบนี้นะฮะโอเค ต่อมาครับตัวนี้มันจะติดมาอยู่กับเหล็กนะครับ แต่ว่าพอเราดันเข้าไปแน่นๆแล้วมันก็จะติดออกมาแบบนี้นะฮะเสียบมันเข้าไป เสียบมันเข้าไปปึ๊บเสียบให้แน่นๆเลยนะครับ พอแน่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมั่นคงนะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ ปรับขึ้น ปรับลงนะครับ ล็อกนะครับ ให้แน่นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกเหมือนกันนะครับ นี่ที่ล็อกด้านข้างเห็นไหมเนี่ยครับที่ล็อกนะครับ ก็สามารถที่จะจัดทรงตามที่เราต้องการได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละคนนะครับว่าชอบความสูงระดับไหน ส่วนตัวแล้วผมประมาณนี้โอเคละนะครับเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมอยากยืดให้สูงขึ้นได้ไหมยืดได้นะครับปรับให้ตรงก็สามารถที่จะยืดได้แล้วก็ล็อกครับหมุนเข้านะไม่ใช่หมุนออก นะครับ ถ้าตรงแกนกลางเราหมุนไม่แน่นนะครับ มันก็จะโยกเยกนะครับ เราต้องหมุนให้แน่นก่อน โอเค ต่อไปนะครับ เราจะไปติดแท็บเล็ตกัน ก็ iPad ที่ผมใช้นะครับ เป็น iPad Gen 11 นะครับ 14 นิ้วใส่ได้สบายๆเลย นี่ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็สามารถใช้นะครับ ยืนดูหนังทำกับข้าวหรือดูคอร์ดเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยสะดวกเลยทีเดียว ดูนะ เนี่ยครับอยากจะดูอะไรอะ spoil หนังนะครับใน YouTube ก็ดูได้ สบายนะครับ ใช้ง่ายเลยทีเดียวนะฮะนี่หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ ฐานมั่นคงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ตามสรีระของร่างกายนะครับ สามารถล็อก iPad ได้นะครับนี่ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับในตะกร้าเลยนะครับ